อุ้ยลื่น
สวัสดีเจ้า
ขออนุญาตชมเจ้า
มาแอบชมโรงคั่วกาแฟหน่อยเนาะ
<laughs>
อันนี้ อันนี้ปีนไปบนดอยช้างไปเอาเมล็ดกาแฟของอาบรัสโซอ่ะแฟนเขาชอบนี้ค่ะพี่
ไม่คิด
อันนี้มันเกรดเดียวกันก่อนหรือว่าอร่อยกว่า เหรอ พี่ก็ว่าของพี่อร่อยนะจ๊ะ เหรอ
เข้าได้ก่อ
พี่
ถอดรองเท้าเข้าได้ไหม
พี่ซื้อบนดอยน่ะแล้วก็
โอ้ย น้องหมา อื้อหือ เครื่องคั่วกาแฟค่ะทุกคน ใหญ่มาก อืม อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ ว้าว อุปกรณ์ โอ้ เป็น เป็นความโชคดีมากเลยที่ได้มาชม ทุกคนดูนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ มีให้ดูด้วย แสงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ก็ได้อยู่ค่ะ อืม ดูสิ โอ้ นี่มีกิโลด้วยค่ะ ใหญ่มาก อืม กลิ่นกาแฟแบบชุ่มฉ่ำ ทุกคนนี่คือเมล็ดที่คั่วใหม่ๆนะคะ โอ้โห ดูสิ ว้าว
ใช่ไหม ถ้ากินเป็นเม็ดจะออกแบบ ถั่วแปะรอง อืม เปรี้ยวมันจะแบบเปรี้ยวจี๊ดมันเปรี้ยวรสของผลไม้ ถ้ากินแบบนมนี่บอกใครหู้เรื่องเราก็ต้องกินแบบเอสเปรสโซ่
อันไหนโกโก้คะ อันนี้ใช่ไหมโกโก้ สวยสวยเฟรมนี้สวย อีกอีกอีกไม่ไม่
รสน่าสนใจ น่าจะเป็นสีทอง เราต้องถามคนชง